ถามว่า ทำไมต้องพูดถึงเรื่องรัฐธรรมนูญ ที่จริงผมเนี่ยเป็นคนที่ยืนมาตลอดว่า เรื่องที่ต้องทำเนี่ยมันใหญ่กว่าเรื่องรัฐธรรมนูญแน่นอน คือเรื่องการปฏิรูปการเมืองหรือบางคนพูดไกลไปจนถึงขั้นว่าปฏิรูปสังคมหรือปฏิรูปหลายระบบในประเทศชาติบ้านเมืองของเรา ผมคิดว่านั่นเป็นสิ่งที่ต้องเดินหน้าต่อแน่นอนและก็ข้อสังเกตข้อเสนอแนะของท่านสมาชิกหลายท่านนะครับ เช่นกระบวนการเรียนรู้ของประชาชนการสร้างค่านิยมวัฒนธรรมทางการเมืองการส่งเสริมเรื่องคุณธรรมจริยธรรมเป็นสิ่งที่ต้องทำแน่นอน แต่ว่าถ้าวันนี้ผมบอกเพียงแต่ว่า รัฐบาลยินดีให้ทำสิ่งนี้ ต้องยอมรับนะครับว่าสำหรับคนจำนวนมาก มันเป็นนามธรรมเกินไป และผมก็ไม่คิดว่า เราจะสามารถปฏิรูประบบต่างๆได้ โดยไม่แตะ รัฐธรรมนูญเป็นไปไม่ได้ครับ และรัฐธรรมนูญปี 2550 ซึ่งผมคิดว่า เป็นรัฐธรรมนูญซึ่งอาจจะ ได้รับความเป็นธรรมค่อนข้างน้อยเนี่ย ด้วยเหตุผลง่ายๆว่ามีที่มาจากการรัฐประหารเนี่ย แต่ที่จริงแล้วก็เป็นรัฐธรรมนูญซึ่ง เอาหลักการของรัฐธรรมนูญปี 40 นั่นแหละเป็นตัวตั้ง เพียงแต่พยายามที่จะแก้ไข โดยเก็บเกี่ยวบทเรียนจากความผิดพลาดในการที่เอาปี 40 มาใช้เป็นเวลา 8-9 ปีเนี่ยไปแก้ไขและบางครั้ง ก็เป็นไปได้ว่าพยายามแก้ไขจนไปสุดโต่งอีกด้านหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ว่าถามว่าข้อบกพร่องในรัฐธรรมนูญฉบับนี้มีไหมผมขอเรียนยืนยันนะครับว่ามีแน่นอน บางมาตราเนี่ยผมก็ไม่ได้เห็นด้วยตั้งแต่ต้นผมเป็นคนหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับซึ่ง พูดเป็นคนแรกเลยว่าขอให้พี่น้องประชาชนรับรัฐธรรมนูญฉบับนี้เพื่อนำประเทศกลับสู่กระบวนการของประชาธิปไตยและการเลือกตั้งโดยเร็ว แต่ในวันที่พี่น้องประชาชนลงประชามติรับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ผมก็เป็นคนแรกเช่นเดียวกันที่บอกว่าฉบับนี้ต้องแก้ เพราะฉะนั้นผมเรียนว่าการแก้รัฐธรรมนูญต้องเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิรูปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เราต้องยอมรับความจริงตรงนี้ แต่การแก้รัฐธรรมนูญนั้นผมก็ขอย้ำว่าต้องเป็นการแก้เพื่อให้ระบบดีขึ้น และก็ไม่ควรที่จะเอาผลประโยชน์ของคนกลุ่มหนึ่งกลุ่มใด เป็นตัวตั้งผมเห็นด้วยครับ สิ่งที่ผมคงจะต้องกราบเรียนท่านประธานเพื่อขอก็คือว่า ในวันนี้เมื่อฝ่ายนิติบัญญัติเป็นเจ้าภาพในเรื่องนี้ วุฒิสภาก็ถือว่าเป็นหุ้นส่วนสำคัญในกระบวนการนี้ครับ ต้องขอความกรุณาท่านสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านได้ติดตาม กระบวนการนี้ และดูแล ว่ากระบวนการนี้เป็นไปตามเจตนารมณ์ที่เราได้พูดกันในห้องประชุมแห่งนี้ที่สำคัญก็คือว่าเป็นกระบวนการที่เปิดกว้างให้สังคมและประชาชนมีส่วนร่วม ตลอดกระบวนการอย่างแท้จริง เพราะนั่นจะเป็นหลักประกันที่ดีที่สุดว่า กระบวนการในวันนี้ ที่ทำในเรื่องนี้มิใช่ทำเพื่อ อย่างที่หลายคนพูดว่าหัวหรือสมานฉันท์กันในหมู่นักการเมือง ผมยืนยันว่าผมไม่ประสงค์เช่นนั้นอย่างแน่นอน แล้วก็ในส่วนของผมในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของฝ่ายนิติบัญญัติ ก็จะพยายามดูแลไม่ให้เป็นเช่นนั้น เพียงแต่ขออนุญาตยกตัวอย่างกราบเรียนตรงไปตรงมาครับ ว่าเส้นแบ่งตรงนี้ ไม่ง่ายอย่างที่หลายคนคิด ยกตัวอย่างเช่น มาตรา 266 267 ผมเข้าใจ ไม่ต้องการให้สสหรือสว ไปก้าวก่ายราชการในลักษณะที่ว่า เอาคนของตัวเองในเรื่องของโยกย้ายแต่งตั้งเข้าไปแทรกแซงโดยอาศัย สถานะของการเป็นนักการเมือง หรือเป็นสมาชิกของฝ่ายนิติบัญญัติ ไม่ต้องการเห็นการ พยายามกอบโกยงบประมาณไปลงเขตเลือกตั้งของตัวเอง อันนี้เข้าใจเจตนารมณ์ครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าพอใช้มา2 ปีเนี่ย ผู้แทนราษฎรซึ่งไม่ได้มีความคิดในการที่จะไปก้าวก่ายหรือวุฒิสมาชิกซึ่งไม่ได้มีความคิดที่จะไปก้าวก่ายเรื่องการโยกย้ายแต่งตั้งไม่ได้คิดเรื่องจะไปเอารัดเอาเปรียบเอางบประมาณเข้าพื้นที่ตัวเองเนี่ยพบความเป็นจริงว่าเขียนกันไว้อย่างนี้มีความคลุมเครือหรือตีความกันอยู่อย่างที่เป็นในขณะนี้เนี่ย ทำงานยากมากครับ ประชาชนเอาความเดือดร้อนมาบอก ก็ ไม่รู้จะทำยังไงในการที่จะบอกว่าเรื่องนี้ชาวบ้านต้องการโดยไม่ถูกตีความว่าเป็นความพยายามจะไปดึงงบประมาณบ้าง ประชาชนร้องเรียนมาว่า มีข้าราชการในหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้ ทำงานแล้วมีปัญหา ก็ไม่รู้ว่าถ้าพูดอย่างนี้ไปจะถือเป็นการก้าวก่ายหรือไม่ ผมก็ไม่ทราบว่าจะเขียนอย่างไรให้เกิดความพอดีแต่ที่อยากจะกราบเรียนก็คือว่าอย่าไปเหมารวมว่าถ้านักการเมืองอยากแก้266 267เป็นเพราะนักการเมืองมีวาระแอบแฝง ไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไปแหละครับต้องแยกแยะให้ได้อย่างนี้เป็นต้น มาตรา190หลักการดี และผมก็เห็นด้วยว่าในอดีตที่ผ่านมาหลายข้อตกลงเนี่ยเราไม่เคยได้มีโอกาสในฝ่ายนิติบัญญัติเลยในการมาดูว่าฝ่ายบริหารจะไปทำอะไร แต่ขณะเดียวกันถ้ามันมีความคลุมเครือจนทำให้ฝ่ายบริหารขาดความคล่องตัว แล้วหลายครั้งก็ต้องมาเรียกประชุมรัฐสภากันอย่างที่เรียกว่ากระชั้นชิด มันก็ดูจะทำให้เราทำงานได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพนัก เดิมทีก็มีความหวังว่า มีกฎหมายเรียกกันว่ากฎหมายลูกออกมาจะทำให้เกิดความชัดเจนแต่ปรากฏไม่ใช่แหละครับ เพราะรัฐธรรมนูญบัญญัติเอาไว้ว่ากฎหมายลูกเนี่ยให้เขียนได้เฉพาะเรื่องขั้นตอนวิธีการ ไม่ได้ให้อำนาจไว้ในการบอกว่าจะไปกำหนดเป็นหลักเกณฑ์ได้ว่าสัญญาประเภทไหนเข้าข่าย190วรรค2สัญญาประเภทไหนไม่เข้า และต้องยอมรับนะครับว่าถ้าไปตีความกันอย่างที่บางฝ่ายยังตีความอยู่นี่การทำงานบางเรื่องยากมากเช่น การจัดซื้อระหว่างรัฐต่อรัฐ ถ้าเอาสุดโต่งก็บอกการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์รัฐต่อรัฐนี่ ผมว่าคงทำยากมากครับทำแทบไม่ได้เลยเพราะว่าถ้าจะมีความคิดที่จะไปเจรจาแล้วต้องมา เข้าสู่กระบวนการนิติบัญญัตินี่ มันมีความละเอียดอ่อนทางด้านความมั่นคงอย่างมาก ขณะนี้บางฝ่ายตีความไปแม้กระทั่งว่า จะขายสินค้าเกษตรที่อยู่ในสต็อกต่อรัฐเนี่ย จะต้องเอามาเข้าที่นี่หรือไม่ก็จะขาดความคล่องตัว แต่แน่นอนนะครับสัญญาหลายสัญญาเนี่ยชัดเจนครับหรือการเจรจาหลายการเจรจาเนี่ยถ้าไปกระทบกับ เขตแดนถ้าไปกระทบกับเรื่องของผลประโยชน์ของประชาชนจำนวนมากซึ่งอาจจะไม่รู้เรื่องเลยแต่ว่ามีการไปทำข้อตกลงและได้รับผลกระทบอย่างเขตการค้าเสรีอย่างนี้แน่นอนก็อยากจะให้เข้ามา แต่อย่างที่เขียนอยู่ที่ปฏิบัติกันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับว่ามีความขลุกขลัก